ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Thailand Now and Next Preparing for the Changing World ครับ เราจะมาโฟกัสกันในเรื่องการเตรียมความพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลง รวมไปถึงอำนาจในการตัดสินใจของชาว Gen Z กำลังเข้ามาเปลี่ยนโฉมโลกธุรกิจที่เรารู้จักไปอย่างสิ้นเชิง
เด็กกลุ่มนี้เทใจเลยนะคะ ถ้าเกิดทุกอย่างตอบโจทย์ตรงใจ แล้วก็เข้าใจความต้องการของเขา
63%เนี่ยชอบวิดีโอสั้นนะครับเราเรียกว่า short form video อีกส่วนหนึ่งที่มันชัดเจนมากๆเนี่ยก็คือเรื่องของ horoscope หรือว่าเรื่องของคอนเทนต์ประเภทสายมูนั่นเอง ทุกเพศทุกวัยให้ความนิยมเหมือนกันหมด
เวลาคนมาอยู่บนโลกออนไลน์มากขึ้นเนี่ยมันมี footprint มันมี Data ทิ้งไว้อยู่ มันทำให้เราสามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ค่อนข้างดียิ่งขึ้น
มีการจัดเก็บฐาน Data ที่มีประโยชน์กับแบรนด์นะครับหรือการทำการตลาดเนี่ยให้ได้เยอะมากยิ่งขึ้น ยิ่งเยอะเท่าไหร่ก็จะยิ่งมีประโยชน์กับแบรนด์มากยิ่งขึ้นเท่านั้น
Data ที่เราเอามาใช้หรือว่าเอาเก็บข้อมูลเราสามารถที่จะ convert to sales ได้ทั้งทางออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ด้วยเหมือนกัน
และพอคุณ decode knowledge เหล่านั้น มันถึงออกมาเป็น insight
การซื้อขายผ่านแชทมีอัตราการปิดการขาย 1.8 เท่าของการซื้อที่ผ่านเว็บไซต์อย่างเดียว
เราทำ LAP กับ LINE มาสักระยะหนึ่งแล้วเราก็เห็นพัฒนาการเรื่อยๆนะคะ
ยอดขายอะไรเงี้ยก็โตขึ้นได้ประมาณ 30%เลยครับผม
จากยอดขาย 1 ล้านเป็น 5 ล้านในการยิงโฆษณาในไลน์ค่ะ